สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนิดอีกแล้วนะคะ ใน EP นี้ก็เป็น EP ที่ 8 นะคะ ก็ยังคงเป็นเนื้อหาของการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนวิทยาการคำนวณหน้า 73 ในการสืบค้นข้อมูลนะ พอเราได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องปฏิบัติ มีดังนี้ อันดับแรกนะคะ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ประเมินยังไงไปดูชื่อโดเมน ชื่อโดเมนคืออะไร ชื่อโดเมนหมายถึงชื่อที่ใช้ในการอ้างอิงเพื่อไปยังเว็บไซต์ต่างๆ ที่อยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีอะไรบ้างมาดูกัน อันแรกเลยนะ .go.th ความหมายก็คือเป็นเว็บไซต์ทางรัฐบาลไทย GO มาจากคำว่า government หมายถึงรัฐบาล TH มาจากคำว่า Thailand หมายถึงประเทศไทย ยกตัวอย่างเว็บไซต์ของทางรัฐบาลนะคะ www.moe.go.th เป็นเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งคุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ทราบนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ถัดไป .ac.th เป็นเว็บไซต์ทางการศึกษา AC มาจากคำว่า Academic หมายถึงวิชาการ TH มาจากคำว่า Thailand หมายถึงประเทศไทย ยกตัวอย่างเว็บไซต์ทางการศึกษานะคะ ครูยกตัวอย่างมาแค่หนึ่ง ซึ่งมีอยู่มากมายเลยนะคะในประเทศไทย ยกตัวอย่าง www.chula.ac.th จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านหมากแข้งของเราเนี่ยก็มีเว็บไซต์เหมือนกันนะคะ ไปสืบค้นดูนะว่าเว็บไหน ถัดไป .or.th เป็นเว็บไซต์องค์กรไม่หวังผลกำไร OR มาจากคำว่า Organization หมายถึงองค์กร TH มาจากคำว่า Thailand หมายถึงประเทศไทย ยกตัวอย่างเว็บไซต์นะคะ www.tistr.or.th สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ถัดมานะคะ .co.th คุ้นหรือเปล่า co.th นะคะ เป็นเว็บไซต์ทางการค้า co มาจากคำว่า commercial หมายถึงการค้า th มาจากคำว่า Thailand หมายถึงประเทศไทย ยกตัวอย่าง www.thaishop.co.th เป็นเว็บไซต์ขายสินค้า OTOP นะ คราวนี้ ประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลจากโดเมนแล้ว ต่อไปต้องตรวจสอบข้อมูลว่ามีความถูกต้องและทันสมัยหรือไม่ 3. ตรวจสอบการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลว่ามาจากแหล่งใด และมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด 4. นำเนื้อหาข้อมูลที่สืบค้นได้มาเปรียบเทียบกัน แล้วเลือกข้อมูลที่สอดคล้องและตรงกัน 5. นำเสนอข้อมูลโดยนำข้อมูลมาเรียบเรียงแล้วสรุปเป็นสำนวนของตนเอง ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 77 นะคะ เป็นข้อควรปฏิบัติในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะ 1. ปฏิบัติตามกฎกติกา และมารยาทที่แต่ละเว็บไซต์กำหนด 2. การใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ควรส่งจดหมายลูกโซ่ ไปสร้างความรำคาญใจให้แก่ผู้อื่น 3. การสนทนาผ่านเครือข่าย ควรสนทนากับผู้ที่ต้องการสนทนาด้วยเท่านั้น ควรใช้คำสุภาพ และไม่ละเมิดเรื่องส่วนตัว นักเรียนคะ ทุกวันนี้นะ เราเรียนออนไลน์ นักเรียนจะเรียนผ่านการสนทนาผ่านเครือข่ายซะส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนต้องใช้คำสุภาพนะคะ 4. การใช้กระดานสนทนาเว็บบอร์ด ห้ามพาดพิงถึงสถาบันสำคัญ ห้ามเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลลามกอนาจาร 5. ไม่คัดลอกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตไปใช้เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ และไม่แอบอ้างข้อมูลของผู้อื่นมาเป็นข้อมูลของตนเอง 6. การส่งไฟล์ข้อมูล ไม่ควรส่งไฟล์ข้อมูลที่มีกลุ่มซอฟต์แวร์ร้ายไปให้ผู้อื่น เช่น ไวรัส ทีนี้ในส่วนของใบงานท้ายคลิปนี้นะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียน รู้เกี่ยวกับ เนื้อหาของการใช้งานอินเทอร์เน็ตมาหลายคลิปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็ จะให้นักเรียนทำนะ ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ให้นักเรียนพิจารณาข้อความจากสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วนำหมายเลขจากการบริการทางอินเทอร์เน็ตเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะ ในส่วนของ ใบงานก็จะเป็นสถานการณ์นะคะ มีอยู่ 5 ข้อ ซึ่งแต่ละสถานการณ์เนี่ย ให้หนูเอาหมายเลขแล้วก็บอกความหมาย อย่างเช่น www ก็คือหมายเลข1นะคะ หมายเลข2คือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หมายเลข3การสนทนาผ่านเครือข่าย หมายเลข4ชุมชนออนไลน์ หมายเลข5การถ่ายโอนข้อมูล ให้นักเรียนนำสถานการณ์ พิจารณาจากสถานการณ์แล้ว ให้นักเรียนนำหมายเลขแล้วก็ข้อความนะคะ มาใส่ด้านหน้าหัวข้อนะ ให้ถูกต้อง 5 ข้อนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนส่งงานที่ไหนคะ ในกลุ่ม Facebook นะคะ ห้องเรียนวิทยาการคำนวณครูนิดนะ ส่งที่ใต้โพสต์ที่ครูแจ้งไว้แล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้นะ ครูก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกับครูนิดได้ใน EP ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ